เอาล่ะ สวัสดีพี่น้อง ชาวไทย ชาวไทยทุกท่านด้วย วันนี้เนี่ยนะ ผมก็จะมาสวมใส่หน้ากากอนามัยยังไงเล่า อันดับแรกก็เดี๋ยวเราจะมาสวมใส่แมสกันก่อนนะ ซึ่งสวมใส่หน้ากากอนามัยก็จะประมาณนี้เลยนะ ส่วนก็ผิดวิธี เนี่ยเอามาไว้ใต้คางคือผิดวิธีนะ โดนจับเข้าศาลทันทีเลยนะเนี่ย ถ้าเอาไว้ใต้คางอย่างเงี้ยโดนจับแล้วก็เข้าศาลเลยนะ ส่วนเอาไว้อย่างเงี้ยก็ผิดวิธีเช่นกัน เนี่ย เอาไว้แบบเนี้ยถูกวิธีและ ส่วนการเว้นระยะห่างก็ตาม social distancing ก็เว้นระยะห่าง 1-2 เมตรยังไงเล่าเพื่อลดความเสี่ยงจากโควิด-19 เพื่อคนที่คุณรัก แล้วก็เพื่อนของคุณจะได้ปลอดภัยจากโควิด-19 ยังไงเล่า สาเหตุที่ต้องเว้นระยะห่างเนี่ยละอองในการจาม มันจะเว้นละอองในการจามเนี่ยนะ มันจะกระจาย 1-2 เมตร โดยที่คุณยังไม่ทันรู้ตัวนะ มารู้ตัวอีกทีก็คือติดโควิด-19 นะ ก็อย่าลืมรักษาตัวเองด้วยนะครับ บ๊ายบาย ยูฮู อย่าลืมรักษาดูแลตัวเองด้วยนะครับ